เปิดนาทีน้องนาตาชาอยู่กับพี่อาชิจะทำสิ่งนี้ต่างคนต่างเขิน นาทีอยู่กับพี่ชายจะทำสิ่งนี้ต่างคนก็ต่างเขิน เป็นคู่พี่น้องที่น่ารักมากๆ ระหว่างพี่ชายอาชิ อาชิรวัตรและน้องสาวน้องนาตาชา เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียลของคุณพ่อคุณแม่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องความน่ารักที่ต่างคนต่างเขินโดยโพสต์ลงอินสตาแกรมระบุแคปชั่นว่าหนูจะ kiss พี่ชิน พี่ชินเขิน พี่ชินจะอุ้มหนูก็เขินเหมือนกันค่ะ ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ส่วนประเด็นก่อนหน้านี้ที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก ก็ได้คอนเฟิร์มชัดๆจากปากฟลุ๊คเกิดผล กับข่าวลือคู่รักวัยทีนเลิก หลังจากที่มีการโยงว่าหมายถึงคู่ของน้องอาชิ อาชิรวัตรและน้องมีย่าพิชชาทองเจือ ซึ่งที่ผ่านมาครอบครัวของน้องมิย่าก็ยังไม่ได้ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นนี้ ก็จะมีแต่โบชยาดา และครอบครัวฟลุ๊คที่ออกมาช่วยชี้แจงข่าวไม่จริงบางเรื่องโดยล่าสุดฟลุ๊คควงนาตาลีภรรยามาเปิดใจผ่านรายการแฉและได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวยอมรับว่าทั้งคู่ลดสถานะกันแล้วจริงๆ แต่ข่าวพ่อแม่ทะเลาะกันเวอร์ไป ฟลุ๊คบอกว่าจริงๆเขาลดความสัมพันธ์จากแฟนมาเป็นเพื่อนกัน ซึ่งผมว่ามันก็ดีแล้วตั้งแต่ต้น ผมว่าประมาณนี้ดีกว่าสวย เท่าที่รู้คือไม่ได้ทะเลาะกันแน่ๆ พี่พิชกับโบเขาคุยกัน แต่ไม่ได้ทะเลาะกัน ผมไม่ได้คุยด้วยซ้ำ ดังนั้นไม่มีการทะเลาะกันแน่นอน ข่าวเวอร์ไป แล้วที่บอกว่าเกี่ยวกับน้องแอลลี่ อชิรยา ไม่จริง นาตาลีบอกว่าอาชิไม่มีความเป็นเจ้าชู้เลย ซีโร่คาศูนย์อาชิไม่เจ้าชู้เลยจริงๆ ฟลุ๊คบอกว่าน้องเสียใจมากวันนั้นที่เห็นภาพงานที่เราจัดให้เป็นงานที่อาชิขอให้พ่อแม่เปิดโอมากาเสะให้ก็นั่นแหละ อาชิก็กินไปร้องไห้ไปทุกชั่วโมงจะมีจังหวะอยู่ดีๆ ก็ร้องไห้ เขาเซนซิทีฟ นาตาลีบอกว่าเขาทุ่มมาก อินมาก ตั้งใจทุกอย่างทำให้แฟนพอวันหนึ่งจบเขาก็เสียใจ ฟลุ๊คบอกว่าเขาก็จอยไปเลย